สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวดีๆร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระเครื่องที่เป็นพระกุท้องถิ่นของอำเภอ สีชมพูนะครับผมตำบลวังเพิ่มจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเป็นพระกรุที่ค้นพบมาเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2520 กว่าๆนะครับผมในคราวแรกนี่เป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะครับผมก็ ชาวบ้านที่อยู่บ้านหนองสะพังนะครับผมจะทำสวนผักก็มีการแผ้วถางปรากฏว่าไปพบพระนะครับผมที่หล่นอยู่ตามผิวดินนะครับผมจำนวน100 กว่าองค์นะครับผมจึงเก็บมาภายหลังนี่มีการนำมาขายให้กับ คนที่ชื่นชอบพระในท้องถิ่นด้วยนะครับผมในราคาที่ไม่แพงนะครับผมนานๆเข้าก็มีคนทราบว่ามีการแตะกุของพระนะครับก็มีคนที่นำเอาเครื่องตรวจจับโลหะใต้ดินนะครับผมมาค้นหาปรากฏว่าพบพระกรุ จริงๆนะครับผมมีทั้งที่เป็นพระบูชาแล้วก็ที่เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับผมเหมือนกับที่พบในคราวแรกๆนะครับผมรวมถึงเนื้อชินในรูปแบบอื่นๆนะครับผมแต่ว่าพระก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ2พิมพ์นะครับผมเฉพาะที่เป็นพระร่วงนะครับผมก็มีทั้งที่เป็น พิมพ์พนมมือนะครับผมคล้ายๆกับอัครสาวกนะครับผมแล้วก็พระปางห้ามญาติอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ นะฮะ ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงแล้วก็มีเนื้อชินเงินนะครับผมในคราวแรกๆนี่ พบประมาณ100 กว่าองค์นะครับแต่พอมีการค้นพบกุนี้นะครับผมปรากฏว่า พระถูกบรรจุในหม้อใบเล็กๆนะครับผมหลายใบนะครับผมนับรวมกันแล้วได้ หลายพันองค์นะครับแล้วก็ มีทั้งที่สมบูรณ์แล้วก็แตกหักชำรุดนะฮะเฉพาะที่สมบูรณ์นี้ว่ากันว่า นับจำนวนรวมกันได้ประมาณ 8,000 องค์นะครับมีทั้งที่เป็นเนื้อ สนิมแดงที่ได้เจอในคราวแรกๆนะครับผมแล้วก็เนื้อ ชินเงินรวมถึงชินตะกั่วนะครับผมแต่ว่าชินเงินแล้วก็ชินตะกั่วเนี่ยจะมีสภาพค่อนข้างที่จะเปราะนะครับเป็นตะกั่วที่หมดยางแล้วนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ นี่ก็จะเป็นพระที่ยืมเข้ามานะครับมีมาให้ชมทั้งหมด3องค์นะครับผมโดยที่ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของเลยสักองค์นะครับผมก็ยืมขอความอนุเคราะห์เข้ามานะครับผมเพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวดีๆนะครับผมเป็นพระเครื่องในส่วนท้องถิ่นของอีสานนะครับผมซึ่งนานๆจะพบเห็นสักครั้งในจังหวัดขอนแก่นนี่มีพระที่มีชื่อเสียงที่เป็นพระกรุอยู่ด้วยกันสองกลุ่นะครับผมหรือจะมากกว่านั้นก็ไม่ทราบได้นะครับผมกลุ่หนึ่งก็คือกลุ่ที่เป็นพระร่วงนั่งนะครับผมที่อยู่บ้านต้นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็อีกกลุ่หนึ่งก็คือกลุ่ที่อำเภอสีชมพู หรือพระกุวังเพิ่มนะครับผมที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมในลักษณะปางห้ามญาตินะครับผมก็จะยกมือเสมอพระอุระนะครับนี่ฮะจะยกมือเสมอพระอุระในลักษณะปางห้ามญาตินะครับผมบางคนก็บอกว่าเป็นปางประทานพรนะครับสุดและแท้แต่นะครับผมอีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์พนมมือนะครับผมมีผู้ ที่ให้ความรู้ในส่วนนี้ว่าจะเป็นพระอัครสาวกนะครับผม นี่ฮะ ก็จะเป็นรูปของ พระร่วงนะครับผมเป็นฝีมือชาวบ้านนะครับในลักษณะสวมหมวกแบบจีโบนะครับผมแล้วก็ ผ้า คลุมนะครับผมปล่อยชายจีวร ทิ้งลงมานะครับผมเสมอ ข้อพระบาทนะครับผมนี่ฮะเป็นเท้าชิดนะครับผมยกพระหัตถ์ขึ้นมาเสมอพระอุระนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับใบไม้นะครับผมก็คือมีเส้นกลางใบนะครับผม ปีกของ พระส่วนใหญ่จะไม่ตัดนะครับผมบางองค์ก็จะมีบ้างนะครับที่มีการสับตัดเพื่อให้ชิดกับพระวรกายของพระนะครับผมแต่ว่าด้านหลังโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับใบไม้แบบที่ว่านะครับผมก็คือมีแกนกลางนะครับองค์นี้จะค่อนข้างที่จะผุนะครับผิว มี ลักษณะเป็นสีแดงแบบลูกว่านะครับผมแล้วก็มีอีกเนื้อหนึ่งนะครับผมที่เป็นเนื้อชินเหมือนกันแต่เป็นชินเงินและชินตะกั่ว นะฮะอีกองค์หนึ่งนะครับผมองค์นี้เป็นองค์ที่ เจ้าของเดิมนะครับผมไปขูดเอาผิว ที่เกาะขึ้นไขภายนอกออกนะครับผมก็จะเห็นสภาพประมาณแบบนี้นะครับผมนี่ฮะพุทธลักษณะ มือจะคล้ายๆกับ ก้ามปูก้ามกุ้งนะครับผมนี่ฮะก็ยกขึ้นมา เสมอ พระอุระนะครับผมนี่ฮะผิวแห้งนะครับผมแล้วก็พระค่อนข้างที่จะกรอบนะครับ น้ำหนัก เป็นน้ำหนักแบบตะกั่วแต่ว่าเป็นตะกั่วที่หมดยางนะครับผมถ้าเทียบกับ พระอื่นนะครับผมที่สร้างขึ้นใหม่ๆโดยเนื้อชินเหมือนกันนะครับผมจะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบากว่านะครับแต่ยังไงตะกั่วก็มีสภาพหนักนะครับแต่ว่าถ้า วัตถุที่ สร้างด้วยวัสดุตัวเดียวกันนี้ถ้ามาเทียบน้ำหนักกันก็จะเห็นความแตกต่างของน้ำหนักค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับนี่ฮะด้านหลังก็จะเป็น คล้ายๆใบไม้นะฮะองค์นี้จะชัดเจนหน่อยนะครับผมเจ้าของเดิมเขาไปขูดไขออกนะครับแต่ผิวพระนี่แห้งครับผมนี่ฮะ ผิวพระค่อนข้างที่จะแห้งลงกล้องส่องขยายนี่จะ ทราบโดยทันทีนะครับผมว่าอันไหนมันเป็นของใหม่เป็นของเก่านะครับ นี่ฮะ บางส่วนก็พบว่ามีละอองประหลอดอยู่ด้วยนะครับผม นะฮะอันนี้จะขึ้นไข เป็นไขขาวอมเหลืองนะครับผมแต่อันนี้จะโดนขูดไขออกแล้วนะครับนี่ฮะก็จะมีเส้นแกนกลาง ของปลอมนี่มี ทั้งแบบที่ปลอมไม่เหมือนนะครับผมพูดง่ายๆว่าเทียบพิมพ์แล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า เป็นพิมพ์ที่มีการแกะพิมพ์ขึ้นใหม่นะครับผมแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็จะถูกต้องเลยเพราะว่า นอกเหนือจากพระเครื่องพระบูชาที่พบแล้วยังพบแม่พิมพ์ของพระร่วงในพิมพ์นี้อีกด้วยนะครับผมผู้ที่ ได้ไปก็นำไป เทตะกั่วนะครับผมเข้าไปแล้วก็ทำผิวพระใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว จะมีพระที่เป็นของปลอมทำเลียนแบบโดยใช้แม่พิมพ์ตัวเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วพุทธลักษณะจะ คล้ายกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่า อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับผมน้ำหนักของตะกั่วเนี่ยจะมีความแตกต่างและความสดของผิว ความสดของเนื้อตะกั่วเนี่ยครับผมจะมีมากกว่าพระเก่านะครับผมพระเก่านี่เขาจะมีความเบาความเปราะบางแล้วก็ผิวที่แห้งนะครับผมจากสภาพของกาลเวลา ภาษาบ้านเรานะฮะก็ ตะกั่วหมดยางนะครับผมมันจะเปราะมันจะไม่นิ่มไม่อ่อนตัวนะครับผม ก็ใครที่ จดจำรายละเอียดหรือว่าธรรมชาติตรงนี้ไว้นะครับผมก็จะเป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะแยกแยะได้ แต่ว่าเซียนรุ่นเก่าบางคนนี่จะไม่เล่นที่เป็นเนื้อชินตะกั่วหรือว่าชินเงินเลยนะครับผมเพราะว่า มีการ ให้ทัศนะว่า พระในชุดแรกๆเนี่ยจะต้องเป็นตะกั่วสนิมแดงเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเซียนรุ่นเก่าบางคนนี้เขา ถือว่าที่เป็นตะกั่วสนิมแดงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับ ผิวก็จะเป็น ที่เป็นตะกั่วสนิมแดงก็จะเป็นสีลูกว่านะครับผมส่องพิจารณารอยลานเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับใยแมงมุมนะครับผม อันไหนที่คลุมเยอะหน่อยนะครับมีสภาพสวยหน่อยราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมอยู่ในราคาประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับ จะแพงยังไงก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังเข้าถึงได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ในพิมพ์พนมมือนี้ผมได้เคยยืมพี่คนหนึ่งนะครับผมมารีวิวไว้แล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆถ้าอยากดูที่เป็นพิมพ์พนมมือเนี่ยครับก็สามารถที่จะ search ลงไปใน ช่องโอ๋บ้านสวนพระเครื่องได้นะครับผมว่า พิมพ์พนมมือที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ฮะ พระยืมเข้ามาทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องทักเข้ามาว่า แบ่งได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่านี่ก็ขอความอนุเคราะห์เข้ามานะครับอันนี้จะเป็น เมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นที่เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับผม บางคนก็บอกว่าเป็นเนื้อชินเงินครับมีคำว่าเงินเนี่ยมันฟังดูดีนะฮะเพราะว่า เป็นโลหะที่ค่อนข้างมีมูลค่าอันนี้ จะเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์เดียวกันกับเมื่อสักครู่นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นสนิมแดงครับผมจะออกเป็นสี แดงสนิมนะครับผมแต่ว่ามีไขขึ้นมาผสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นว่าเป็นผิวแบบ เหมือนมันๆเคลือบนะครับอันนี้จะ มีร่อนออกไปบ้างนะครับผมนี่ฮะเนื้อข้างในปะทุนะครับผมขึ้นไข นี่บริเวณ พระบาทด้านหลังนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้ามีอะไรที่จะต้อง อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเซิร์ชหาข้อมูลได้ใน Google นะครับผมรู้สึกว่าจะมีคนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ พอสมควรนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับผมที่อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นก็สามารถที่จะ กดแชร์ให้กับคนอื่นๆได้ร่วมรับชมได้ร่วมรู้ข้อมูลตัวนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ